ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจนะครับ หลังซ้อนุชเนี่ยลงพื้นที่ดูแลวงสองเองเลยนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้ซ้อนุชเนี่ยก็ได้มีการโพสต์บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ โดยเขียนข้อความครับบอกว่าวันนี้ลงพื้นที่อำเภอธาตุพนมมาเด้อจ้านะครับ เรียกได้ว่าซ้อนุชเนี่ยก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ระหว่างที่น้องลำเพลินนะครับกำลังเล่นอยู่กับพี่โซเฟียนั่นเองครับ แล้วก็น้องป๋อมแปมอดิพรนะครับ วันนี้สมาชิกในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับซ้อนุชครับทุกคนได้ลงพื้นที่นะครับไปดูด้วยตัวเองเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่ส่งกำลังใจไปให้นะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากๆกันเลยทีเดียวครับ เหมาะแก่การฟังลำครับ และหลายคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมซ้อนุชเนี่ยถึงได้ลงพื้นที่ไปดูแลด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าสืบเนื่องมาจากที่ซ้อนุชเนี่ยได้มีการแชร์โพสต์ของพี่อั่งเปานะบอกว่าวงหนึ่งวงสองมันก็สัมวงเดียวกันช่วยกันแชร์ ช่วยกันมันไม่รกหน้าเฟซปันไดดอกนะครับ นี่คือข้อความที่พี่อั่งเปาครับทุกคนสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยซ้อนุชก็ได้มีการมาแชร์ต่อนะครับ รวมถึงวันนี้ด้วยเนาะก็มีทางด้านประเด็นของผู้จัดการมาเดี่ยว ที่ได้มีการออกมาโพสต์นะครับทุกคนเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง ทางด้าน เอฟ ซี บางคนเนาะมีการเหมือนกับยุยงศิลปินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ หลายคนก็เลยโยงทีนี้ครับทุกคนก็เลยโยงไปที่ซ้อนุชว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าทางด้านผู้บริหารอย่างซ้อนุชเองเนี่ยที่เป็นบอสใหญ่เนี่ยต้องได้ลงพื้นที่ไปดูแลด้วยตัวเองนั่นเองครับ ในส่วนของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยมองนะครับว่าการที่ผู้บริหารเนาะไปอยู่ด้วยเหมือนเป็นการไปเป็นเสาหลักนะไปค้ำไปคูณให้กับวงนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งอุ้มอิ้มมองว่าก็เป็นธรรมเนียมแหละนะครับอาจจะเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับระหว่างเฮียหน่อยแล้วก็ซ้อนุชนั่นเองหรือบอสโจนั่นเองครับทุกคนก็เหมือนการสลับสับเปลี่ยนกันไปดูธุรกิจนั่นเองครับเนาะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจเนาะให้กับทางด้านทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับชาวเน็ตก็คือแบบโยงกันแบบเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่าเนื่องด้วยวันนี้แหละทุกคนก็มีมีทางผู้จัดการมาเดี่ยวออกมาโพสต์ไหนจะเป็นพี่อั่งเปาโพสต์ครับหรือว่าในวงสองบางคนเนี่ยคิดว่านะครับในวงสองเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าก็เลยต้องให้ทางด้านทีมผู้บริหารเนี่ยลงพื้นที่ไปดูไปจัดการอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นการเดาของ เอฟ ซี แฟนคลับเท่านั้นข้อเท็จจริงเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครออกมาเปิดเผยอะไรแต่อย่างใดนั่นเองครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้นะครับทางด้านซ้อนุชด้วยซ้อนุชเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวนะไปกับน้อง YouTube ด้วยไปกับน้องอ่าลำลำเพลินด้วยใช่ไหมครับทุกคนวันนี้ก็ซ้อนุชก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โห ต้องบอกว่ายังไม่ดึกเลยนะคนเนี่ยแน่นสนามกันแล้วสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือ คืออุ้มอิ้มมองว่าการที่ผู้บริหารเนี่ยอย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับการที่ผู้บริหารเขาไปนั่งนะครับไปนั่ง ดูแลนะครับอุ้มอิ้มคิดว่าเป็นการแบบว่าเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับทางด้านทีมงานซะมากกว่านั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับนะตอนนี้ก็มีการเริ่มแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเป็นงานแบบคล้ายๆประเพณีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนาะในส่วนของวงใหญ่เนี่ยก็มีทางด้านน้องอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจครับดูแลอยู่นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ซอนุชเนี่ยก็ได้มีการพาลูกๆเนาะไหว้พระใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็วันนี้ก็โอ้โหได้ไปเจอน้องโซเฟียแล้วก็แม่พวงด้วยก็เก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักมานะครับสำหรับซอนุชก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทางด้านซอนุชด้วยกันแล้วกันนะครับถือว่าเป็นโอ้โหซอแก่งเป็นหญิงแกร่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเอาเป็นตัวอย่างเลยก็ว่าได้สำหรับซอนุชเนาะเพราะว่าโอ้โหขนาดซอนุชเนี่ยอุ้มท้องอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังทำงานทุกๆวินาทีจริงๆครับนี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับนี่คือตัวอย่างของ ผู้หญิงเนาะทุกคนที่แบบว่า บางทีบางคนคิดว่าการเป็นซ้อเนี่ยจะต้องอยู่ที่บ้านจะต้องแบบเลี้ยงลูกจะต้องทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับทุกวันนี้คำว่าซ้อหรือว่าคำว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่แทนสามีได้เหมือนกันทำหน้าที่เป็นบอสนะครับได้เหมือนกันอย่างน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยที่หลายคนมองน้องว่าเป็นบอสน้อยนะครับก็เพราะว่า power นะครับด้วยพลังของอุ๋งอิงที่มีให้ทุกคนเนี่ยเห็นมาโดยตลอดนะว่าน้องเนี่ยสามารถเป็นผู้นำได้หรือว่าน้องมีภาวะความเป็นผู้นำได้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าวันนี้เราได้เห็นอีกหนึ่งแง่มุมนะครับว่าซอนุชเนี่ยเขาก็สามารถดูแลนะครับลูกๆทีมแทนพ่อโจได้เหมือนกันนั่นเองก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางด้านซอนุชด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ซอนุชปังๆนะครับเดินทางปลอดภัยก็แล้วกันเนาะอ่าเนาะขอให้ซอนุชเดินเดินทางปลอดภัยในทุกๆช่องทางในทุกๆอ่าการเดินทางด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้อิมก็เอาภาพบรรยากาศทุกคนเห็นไหมครับแสงสีเสียงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็สวยนะเวทีสวยมากไฟก็โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการครับทุกคนเนาะก็ถือว่า หลายคนก็อยากจะไปดูน้องมิวน้องโซเฟียนะครับแล้วก็ศิลปินอีกหลากหลายท่านนะครับภายในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทุกคนเห็นไหมครับบรรยากาศก็คือแบบคนเนี่ยเริ่มทยอยเข้านะเริ่มทยอยเข้าดึกๆนะทุกคนบางคนคือแบบไม่ได้ไปดูโชว์บางคนคือแบบกะว่าไปแล้วคือเต้นเลยอะไรอย่างงี้ก็มีนะทุกคนอย่างอย่างถ้ามาที่เขตปริมณฑลกรุงเทพมหานครเนี่ยคนที่เข้าไปดูจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะเต้นเลยนะทุกคนเนาะแบบ feel แบบผับอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแต่ถ้าโซนภาคอีสานเนี่ยก็อยากจะดูโชว์นะครับแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับแต่อุ้มอิมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในใน กทมก็อยากดูโชว์เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีการปรับนะครับปรับสคริปต์เนาะสำหรับทางด้านหมอลำที่มาแสดงอยู่ที่กทมนะครับก็อาจจะมีโชว์บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยเป็นกรุบกริบนะครับให้กับ นะครับผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับได้ดูกันอย่างอุ้มอิ้มเองเนี่ยขนาดว่าไม่ใช่ผู้สูงอายุหรือว่าผู้สูงวัยก็ยังอยากดูโชว์เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนั่นแหละครับทุกคนแต่ละ แต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางด้านซ้อนุชด้วยกันแล้วกันเนาะขอให้ซ้อนุชเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้อ่าปังๆนะครับวันนี้ไปกับทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับทุกคนก็ขอให้วิกแตกนะครับก็ขอให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆโอ้โหวันนี้ซ้อลงพื้นที่เองเลยนะครับก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากวันนี้ก็มีความน่ารักน่ารักนะก่อนที่พ่อโจเนี่ยนะทุกคนจะ ขึ้นรถตู้นะครับเขาก็มีการเอาตุ๊กตาแพะตุ๊กตาแบ้ขึ้นรถไปด้วยนั่นเองครับน่าจะเป็นตัวแทนของอ่าลูกสาวอุ๋งอิงนะครับเนาะหลายคนบอกว่าพ่อโจเนี่ยจะเอาไปกอดแล้วก็เอาไปเป็นตัวแทนอุ๋งอิงนะครับ <laughs> น่ารักมากนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มนะครับฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับ